คลิปนี้ค่ะมีเพื่อนๆสอบถามนกมาว่า อยากให้นกแนะนำแคคตัสที่เลี้ยงแล้วสามารถออกดอกได้ง่ายๆนะคะ วันนี้นกก็จะมาแชร์ 5 สายพันธุ์ที่เลี้ยงแล้วยังไงต้องได้เห็นดอกแน่นอนนะคะ เริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ นี่คือแมมชูแมน สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่สอบถามนกมา นกก็จะแนะนำต้นนี้เลยค่ะ ต้นแรกๆเลยนะคะ ที่เลี้ยงแล้วให้ดอกง่าย ให้ดอกสีชมพูขนาดใหญ่ สีชมพูไปจนถึงสีชมพูอมม่วงเลยค่ะ บานกลางวัน บาน 3-4 วัน ให้ดอกได้ดีในช่วงฤดูร้อนและฤดูฝนค่ะ ต้นต่อมาแมมขนนกเหลือง หรือแมมมิลเลียไซเดียนานะคะ จัดเป็นอีกหนึ่งต้นที่โดยส่วนตัวของนกเองเนี่ย ตั้งแต่เลี้ยงสายพันธุ์นี้มานะคะ นกคิดว่าเขาให้ดอกได้เร็ว แล้วก็ออกดอกได้บ่อยด้วยนะคะ ออกดอกได้ตั้งแต่ขนาดลำต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 เซนกว่าๆนะคะ หรืออายุปีครึ่งโดยประมาณนะคะ จากการเพาะเมล็ดก็สามารถให้ดอกให้เราได้ชื่นชมได้ สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ สายพันธุ์ต่อมาแอสโตไฟตัมนะคะ ตระกูลแอสโตเนี่ยออกดอกได้เร็วนะคะ เพียงแค่อายุปีครึ่งนะคะ ถึง 2 ปีเนี่ยก็เริ่มที่จะให้ดอกแรกแล้วค่ะ แต่ก็น่าเสียดายตรงที่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะให้ดอกได้ง่าย แต่ดอกเขาเนี่ยจะบานให้เราชื่นชม เพียงแค่ 1-2 วันต่อ 1 ครั้งการบานนะคะ ออกดอกมากในช่วงฤดูร้อนและฤดูฝนค่ะ สำหรับสายพันธุ์ต่อมานกเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตานะคะ นี่คือแคคตัสสายพันธุ์ยิมโน เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่เราจะได้เห็นดอกเขาตลอดทั้งปีแล้วก็บ่อยมากๆเลยนะคะ ออกดอกมากในช่วงฤดูร้อนและฤดูฝน ดอกนะคะบานได้เกือบถึง 7 วันเลยก็ว่าได้นะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยบางครั้งก็ยังบานอยู่ เลี้ยงง่ายทนทานมากๆ แล้วก็ยืดยากด้วยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ และต้นที่ 5 แมมขนแมว แมมโบคาซาน่านะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์แมมที่ให้ดอกได้ตลอดทั้งปี ออกดอกให้เราได้ชื่นชมได้บ่อยๆนะคะ แล้วก็ดอกเนี่ยบานได้ประมาณ 3-4 วันค่ะ อีกทั้งราคาเริ่มต้นไม่แพงนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับแคคตัส 5 สายพันธุ์นะคะที่หาง่าย ราคาไม่สูง ให้ดอกให้เราได้ดูตลอดเวลานะคะ ออกดอกง่ายด้วยค่ะ เลี้ยงแคคตัสนะคะ ถ้าเราอยากเห็นดอก การเลือกสายพันธุ์ที่ให้ดอกได้ง่ายๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังจะต้องให้แคคตัสของเราเนี่ยได้รับแดด 5-6 ชั่วโมงต่อวัน หมั่นเปลี่ยนดินปีละ 1 ครั้ง ทำได้เท่านี้นะคะ นกเชื่อว่าการที่เราจะได้ชมดอกแคคตัสก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เลี้ยงแคคตัสแล้วอยากจะเห็นดอกบ่อยๆ ดอกออกได้ไวๆนะคะ ก็ลองเลือกสายพันธุ์ที่นกกล่าวมานี้นะคะ รับรองว่าได้เห็นดอกเร็วๆแน่นอนค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ